เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่กับมหกรรมการเงินครั้งที่ 17 Money Expo 2017 รวบรวมเหล่าสถาบันการเงินไว้ที่นี่อย่างมากมาย รวมถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งธนาคารได้เปิดตัวเครื่อง VTM หรือ Video Teller Machine ซึ่งการใช้งานเครื่อง VTM เปรียบเสมือนกับการมาใช้บริการที่สาขาของธนาคาร ทั้งในและนอกเวลาทำการ ใช้บริการได้ทั้งฝากถอน รับชำระหนี้เงินกู้ รวมถึงให้บริการด้านสินเชื่อ โดยผู้ใช้บริการจะได้พูดคุยกับพนักงานผ่านหน้าจอเครื่อง VTM โดยไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาของธนาคาร ซึ่งภายในงานมหกรรมการเงิน ธอส.จะนำเครื่อง VTM มาให้บริการลูกค้า ด้วยการให้จองสิทธิ์สินเชื่อเป็นครั้งแรกอีกด้วย ซึ่งงานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด GH Bank The Glory Arena Gateway of Digital Life หรือการก้าวผ่านประตูแห่งกาลเวลาไปสู่มิติใหม่แห่งการบริการที่ทันสมัย และดีเยี่ยมจากธอส.ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของการจัดงานคือ นวัตกรรมการเงิน 4.0 Financial Innovation 4.0 เปิดโลกเทคโนโลยีใหม่ ด้านคุณเลวันปองเสงี่ยม รองกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานสินเชื่อธนาคารอาคารสงเคราะห์เผยว่า แอปพลิเคชัน GH Bank Smart Booth เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมการให้บริการรูปแบบใหม่ของธอส.โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GH Bank Smart Booth ด้วยสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเพื่อจองสิทธิ์การใช้บริการ หรือรับชมรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆของธอส.ได้ทันที
ค่ะสำหรับเครื่องที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ เรียกว่า Video Teller Machine นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์กำลังพัฒนานะคะ เพื่อนำมาใช้ ในการให้บริการนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ซึ่งในเครื่องนี้เนี่ย ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาที่สาขาของธนาคารนะคะ สามารถมาที่เครื่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อกับพนักงานของเราได้นะคะ ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอเหมือนกับได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราโดยตรงนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการให้บริการของธนาคารนะคะ แล้วพัฒนาไปสู่การรับคำขอกู้นะคะ หรือว่าจะเปิดบัญชีเงินฝากถอนหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าในเครื่องนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งเครื่องที่จะสำหรับใส่บัตร ATM นะคะ เครื่องที่สำหรับใส่เงินสดนะคะ หรือว่ามีเครื่องสำหรับสแกนเอกสารนะคะ ซึ่งหากว่าผ่านระบบสแกนแล้วเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าไปที่ center นะคะค่ะ